โอ้โห ตุงตุงทำไมหน้าบูดแท้ คุณแม่สะสิท่านอุตส่าห์มากอดมาหอมมาดอมมาดม แต่ทำไมอาหลาหน้าบูดอย่างนั้นล่ะลูก ทุกคนแล้วคุณแม่ท่านจะจุ๊บเหม่งตุงตุงด้วยนะ แต่ตุงตุงอ่ะ ดื้อไม่ยอมให้คุณแม่จุ๊บเหม่ง
นิ่งนิ่งเออนิ่งนิ่งก่อนนิ่ง
ทำไม่มีของกินไหน
ตัวอุ่นตัวอุ่น
แย่งกันกับพี่มิ่งนะ พี่มิ่งก็จะกิน
ดึกๆก็จะกิน
ป้อนอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยตัวหอมเลยตัวหอม
ไม่เปรี้ยว
นิ่งนิ่งละนิ่งนิ่งก่อนนิ่งก่อนนิ่งก่อน
ว่า
นิ่งก่อนมามา
แล้วเราไม่รู้อ่ะ
นิ่ง
ที่ว่าหนูว่าที่ว่า
เดี๋ยวจุ๊บหัวก่อน
ไม่เหนียว
ดื้อ
แย่งกันกับพี่มิ่ง
แล้วคุณแม่ท่านก็ จุ๊บเหม่งได้นิดเดียวทำเป็นห่วงเนื้อห่วงตัวนะอาตุงตุงน้อย วันนี้นอกจากคุณแม่ท่านจะมากอดมาหอมอาตุงตุง2-3 รอบแล้ว ท่านก็ยังเอาปลาร้าบองจากลพบุรีมาฝากพวกเราให้พวกเราลองชิมด้วยนะ นอกจากจะมีปลาร้าบองแล้ว คุณแม่สะสิท่านก็ยังพาคุณแม่ที่อาตุงตุงน้อยดื้อใส่เมื่อวันก่อน มาหามากอดมาหอมตุงตุงอีกด้วย พวกเราก็ยกมือไหว้ขอโทษคุณแม่อีกครั้ง คุณแม่บอกว่าไม่เป็นไรเลย ไม่ต้องคิดมาก คุณแม่ไม่ได้โกรธตุง คุณแม่เข้าใจ แล้วคุณแม่ก็ยังรักและเอ็นดูตุงตุงเหมือนเดิม คุณแม่บอกว่าคุณแม่รู้ว่าอาตุงตุงน้อยไม่ได้ตั้งใจจะดื้อจะเกเร แล้วก็บอกพวกเราว่าไม่ต้องคิดมากนะ มาค่ะทุกคนสบายใจกันแล้ว มาหาอะไรอร่อยอร่อยง่ายๆกินกันเถอะ นี่จ้าปลาร้าบองลพบุรีจากคุณแม่ คุณแม่ท่านบอกว่ารสชาติอาจจะไม่เหมือนปลาร้าทางภาคอีสาน แต่คุณแม่อยากให้พวกเราลองชิมดูว่าอร่อยถูกใจไหม ทุกคนเราลองชิมดูแล้วนะ อร่อยมาก ไม่เหมือนปลาร้าบองทางอีสานจริงๆด้วย เพราะว่ากลิ่นจะไม่ฉุนเหมือนปลาร้าของทางอีสาน และปลาร้าบองของคุณแม่ก็ดูเหมือนว่าจะมีเนื้อหอมแดงอยู่ด้วย เหมือนจะมีเครื่องเทศผสมอยู่หลายอย่างเลย พอพวกเราเอามาคลุกกินกับข้าวกับไข่ต้ม แล้วก็เสริมด้วยพริกเม็ดก็จะพอดีเลยทุกคน ปลาร้าบอง ไข่ต้ม พริกเม็ด คลุกกันกับข้าวสวยร้อนๆไม่ต้องพูดถึงหรอกฟินเฟอร์ เป็นเมนูที่ง่ายและอร่อยมาก และวันนี้ก็เป็นวันที่มีความสุขอีกวันหนึ่ง เพราะเราได้รับรู้ว่าตุงตุงมีแม่แม่ FC ที่ใจดี ทั้งรักและเอ็นดูอาตุงตุงน้อย พวกเราต้องกราบขอบพระคุณในความรักความเมตตาที่คุณแม่ทุกๆท่านมีให้กับอาตุงตุงน้อย ถึงน้องจะดื้อถึงน้องจะซน แต่คุณแม่ก็ยังคงรักและเอ็นดูอาตุงตุงน้อยเหมือนเดิม ขอบพระคุณคุณแม่สะสิและแฟนของคุณแม่ที่เป็นห่วงเป็นใยความรู้สึกของพวกเรา ขอบพระคุณคุณแม่ทุกๆท่านที่มาหาตุงตุงในวันนี้ ท่านตั้งใจมาหาอีกครั้ง เพราะว่ากลัวพวกเราจะไม่สบายใจแน่ๆเลย ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ใจดีทุกๆท่านที่รักและเอ็นดูอาตุงตุงน้อยนะคะ ขอบคุณค่ะคุณแม่